สวัสดีครับทุกคนผมแมมโบ้ครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการนะครับทำให้โทรศัพท์เร็วขึ้นลื่นขึ้นด้วยการแตะปุ่มแค่ครั้งเดียวนะครับวิธีนี้เหมาะสำหรับสายเกมนะครับที่เล่นเกมบ่อยๆนะครับเรารู้สึกว่าเครื่องมันแหลกนะครับหรือว่ามันไม่ลื่นเนี่ยเราสามารถแตะแค่ครั้งเดียวเนี่ยทำให้มัน กลับมาลื่นได้เลยนะฮะ ใช้ได้ทั้งสายเกมแล้วก็สายปกตินะครับ ที่รู้สึกว่าเครื่องตัวเองมันอืดเนี่ยสามารถทำตามนี้ได้เลยนะฮะ วิธีการนี้เราต้องใช้ตัวช่วยนะคะให้ทุกคนเข้าไปที่ Play Store ครับผม จากนั้นกดค้นหาครับพิมพ์คำว่า Flash Reboot นะครับ อขอแทรกนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันดีขนาดไหนนะครับเวลาที่เราไม่ใช้งานนะครับหลังจากการดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย ให้ทุกคนกดลบนะฮะ ถ้าแต่ถ้าว่าเราต้องการที่จะใช้งานใหม่เนี่ย ผมจะพูดในทุกคลิปว่า เราค่อยไปเลือกดาวน์โหลดมาใหม่นะครับ มันเป็นวิธีการที่จะช่วยให้เครื่องเราเนี่ยเบาขึ้นนะฮะจากนั้นให้ทุกคนกดไปที่ติดตั้งครับ กดยอมรับครับผม รอโหลดแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บเดียวเท่านั้นเองครับเพราะว่าไฟล์มันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ จากนั้นกดเปิดครับผม จริงๆแล้วแอปนี้มันสร้างเพื่อ Android เวอร์ชันเก่านะแต่ว่าเวอร์ชันใหม่ก็ใช้ได้เหมือนกันไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าแอปนี้มันจะไปกระตุ้นนะครับ ทำให้ เขาเรียกว่าทำให้โทรศัพท์มันลื่นอะครับ มันจะลบบางรายการแล้วก็อะไรประมาณนั้นนะฮะ จากนั้นให้เรากดตกลงครับผม แค่นี้เองครับจากนั้นก็ให้ทุกคนกด back กลับนะไม่ได้ยุ่งยากเลยนะสามารถโหลดได้ฟรีนะครับแต่ว่าหลายๆคนไม่รู้นะครับ ก็ นำมาแชร์กันเพื่อ เป็นแนวทางนะครับในการ ทำให้โทรศัพท์ของเรามันเร็วนะครับไม่ต้องไป backup ข้อมูลไม่ต้องไป root เครื่องนะฮะไม่จำเป็นต้อง root เลยนะฮะวิธีนี้สามารถทำให้มือถือของเราเนี่ยกลับมาแบบ เร็วนะครับไม่อืดนะครับ วิธีการใช้ก็ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปเล่นเกมนะครับหรือว่าก่อนที่ เวลาที่ทุกคนจับโทรศัพท์มาอันดับแรกเลยลำดับแรกเลยลำดับต้นที่หนึ่งเลยนะทุกคนเปิดเครื่องปุ๊บ หรือไม่ก็กด ปุ่มเปิดหน้าจอมานะครับให้ทุกคนกดรีบูตนะครับแบบนี้เลยมันก็จะขึ้นแบบนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะครับ แค่นี้เองครับวิธีใช้ก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะฮะ ถ้าใครจะ เอาไว้ติดเครื่องมันก็ดีนะจริงๆแล้วแอปตัวนี้ไฟล์มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นไม่ไม่ทำทำให้เครื่องหน่วงหรอกนะครับ มันเป็นแอปที่ช่วยเร่งนะครับแล้วก็ ช่วยทำให้โทรศัพท์เราเนี่ยลื่นเลยนะครับแต่แค่ครั้งเดียวนี้สามารถ ทำให้โทรศัพท์ลื่นเลยนะครับ แค่นี้เองครับ กด back กลับครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้แมมโบสวัสดีครับ